คือวันที่แผ่นดินไหวอะค่ะทุกคน คือหนิงจะบอกว่าแบบหนิงกลัวมาก กลัวแบบกลัวจริงๆ ค่ะทุกคน คือแบบเข้าใจเลยว่าคนที่แบบหนีตายเป็นยังไงเนาะ คือวันนั้นเนาะ มันเกิดเหตุประมาณช่วงตอนบ่ายค่ะทุกคน หนิงน่ะกำลังจะอาบน้ำเนาะ กำลังจะทำงานค่ะทุกคน คือวางแผนงานจะถ่ายงานเนาะ ทีเนี้ยทุกคน คือแบบหนิงแบบตกใจแบบเข้าใจเลยความรู้สึกเลยว่าแบบบ้านหมุนมันจะเป็นยังไงอะทุกคน แบบบ้านมันหมุน รู้สึกแบบใครที่อยู่คอนโดนะ คือแบบคอนโดฉันนะแบบว่ามันแบบว่า มันแบบเสียงแบบคึกคัก เสียงตึกกักตึกตัก ตอนแรกนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย หรือว่าฉันนอนน้อยหรือเปล่า หรือว่าฉันแบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าวะ ทีเนี้ยแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แหละ มันไม่ใช่แหละ เพราะว่าโคมไฟหรืออะไรพวกเนี้ย แบบมันแบบแกว่งไปแกว่งมาค่ะทุกคน คือหนิงจะบอกว่าช่วงนั้นน่ะ คือแบบหนิงแบบหัวเสีย แบบ เฮ้ย จะทำยังไงต่อวะ นู่นนี่นั่น แบบคนข้างๆ ห้องเนาะ ดีนะคะ มีเพื่อนร่วมห้องเขาแบบเปิดประตูออกมาแบบเยอะมากค่ะทุกคน หนิงก็เลยแบบใส่เสื้อผ้าแล้วแบบวิ่งลงไปข้างล่างเลยค่ะทุกคน คือแบบวิ่งหนีตายเลย ตอนเนี้ยก็คือแบบว่าปวดขาปวดน่องไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็แบบ คือตอนเนี้ยคือแบบมันอาบน้ำแล้วก็รู้สึกแบบได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ย คือแบบระแวงไปหมดเลยค่ะทุกคน ใครเป็นเหมือนหนิงบ้าง แบบกลัวมากๆ เลยค่ะทุกคน จนแบบว่า จะบอกว่ายังไงล่ะ แบบว่ามันนอนไม่ค่อยหลับค่ะทุกคน แล้วแบบผวาตอนกลางคืน ใครเป็นเหมือนหนิงบ้าง แบบคือไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน แต่ตอนเนี้ยหนิงกำลังแบบว่าหาห้องใหม่นะคะทุกคน แบบว่าอยากอยู่ชั้นที่แบบต่ำๆ นะคะทุกคน คือแบบกลัวมากๆ เลยค่ะ